บ้านโดนยึดที่ดินโดนยึดเพราะไม่มีรถคืนเอายังไงกันเล่า <laughs> ปวดหัวเลยอย่างเงี้ยจะเจอแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยมีเยอะเลยนะลุงป้านะอ่าไอ้กรณีแบบเนี้ยที่มาปรึกษาเนี่ยนะส่วนใหญ่จะคนค้ำมาตีลุงเอ้ยไปค้ำประกันรถตัวเนี้ยนี่ก็มีข่าวนะ ค้ำประกันเขา ออกรถออกลาไปค้ำกัน และไอ้คนซื้อมันก็ไปแล้ว <laughs> คนค้ำก็งานเข้าโดนฟ้องยึดบ้านยึดช่องไม่มีบ้านอยู่เนี่ยร้องเรียนกันอยู่เนี่ยนะเป็นข่าวเป็นคราว ออกสื่อทีวีนี่น่าสงสารคนค้ำ ไม่รู้อิโนอิเนโดนยึดบ้านตั้งงาน แล้ว ไอ้ไอ้ตัวหนี้สินในรถนะไม่เท่าไหร่หรอก นะไอ้ตอนซื้อมา ปรากฏว่าโดนดอกเบี้ยบ้างอะไรมั่งกว่าจะมาฟ้องกว่าจะอะไรหมดเลยที่ดินบ้านทำไงเนี่ยร้องเรียนเป็นสื่อเป็นข่าวอยู่นะครับอ้าวฟังวันนี้แหละจะได้เข้าใจสำหรับคนค้ำด้วยนะ เพราะว่าคนค้ำเนี่ยหนีไม่รอดเราไปค้ำเขาไว้เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับลุงป้านะอ่าตัวละครเรามาแล้วนายหยองนะเต้ <laughs> นายหยองเนี่ยไปออกรถ เรียกอะไรรถกระบะแล้วกันเนาะรถกระบะ นะไปออกรถกระบะมาคันนึง นะราคาเนี่ยแปดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท ในยุคนั้นปีพศอะไรจำดูก่อน <laughs> ฎีกาที่ตัดสินว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะเมื่อปีห้าสามนี่เองสิบกว่าปีเนี่ยสิบปีที่แล้วนะครับรถปิกอัพเนี่ย ราคาเช่าซื้อนะแปดแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยบาทเอ้ยเก้าร้อยบาท นะในวันที่ทำสัญญาเช่าซื้อนายหยองมีตังค์ฮะโอ้ลุงป้า จ่ายเงินในไฟแนนซ์เลยแสนเก้าหมื่นบาทโอ้ตังค์เยอะเนาะจ่ายเงินเลยแสนเก้า แล้วก็ตกลงว่าที่เหลือจะผ่อนชำระ งวดละหมื่นสามพันแปดร้อยกว่าบาทรวมสี่สิบแปดงวด นะก็ประมาณสี่ปีอะเนาะสิบสอง สี่ สี่สิบแปด นะ ปรากฏว่านายหยองส่งไปสองงวด <laughs> ส่งไปสองงวดไม่มีตังค์จ่ายแล้วหมดแล้วนะ ทำไงอ่ะ อ้าวแก้แก้แก้ขัดเงินสดไม่มีจ่ายเป็นเช็ค นะจ่ายค่างวดเป็นเช็คเช็คก็ไม่มีเงินจ่ายเช็คเด้ง นะจนกระทั่ง ไม่ไหวแล้วนะครับ เลยไม่ได้ส่งต่อเลย พอไม่ได้ส่งต่อเนี่ย ทางบริษัทเขาก็มีเจ้าหน้าที่เร่งรัด ติดตามทวงถามมาหาในหยองที่บ้าน พี่หยองพี่หยองไม่ส่งรถเนี่ยนางผิดสัญญา บริษัทจะมาเอารถ เอาคืนแล้วนะพี่หยองมีรถเคยไหมเล่ารถอยู่ไหมล่ะพี่หยอง พี่หยองบอกไม่อยู่แล้วคุณเอ้ยอ่ะแล้วรถไปไหนเล่าอ๋อ ผมเอาไปตีใช้หนี้พี่สาวแล้ว <laughs> ผมเป็นหนี้พี่สาวอยู่ นะผมก็เลยเอาเงินเอารถไปตีใช้หนี้พี่ อันนี้ทางบริษัทเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะ คนฟ้องก็ดีเนี่ยเขาบอกกับศาลสืบพยานว่าอย่างนั้น นะ ว่าพอไปทวงไปถามนายหยองเนี่ยนายหยองก็บอกรถไม่อยู่หรอกไปตีใช้หนี้แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทก็บอกว่าอ้าวอย่างนั้นเลิกเลย จะจะเชื่อได้ยังไงแล้วว่ารถยังอยู่เราอยู่กับพี่สาว พี่หยองลอง ลองถ่ายรูปรถอะไรซิว่าที่อยู่กับพี่สาวไม่ดูได้ไหมแล้ว ทางบริษัทจะได้สบายใจว่ารถยังอยู่ นายหยองก็ไม่สามารถถ่ายรูป นะให้ดูได้ ไม่อยู่อยู่ไหนแล้วจริงๆ <laughs> นะ ทางบริษัทก็เลยไปตามที่คนค้ำประกัน ถามคนค้ำบอก เอ๊พี่พี่ค้ำประกันรถนายหยองเนี่ย ผมไปตามละ รถก็ไม่อยู่พี่รู้ไหมว่ารถอยู่ไหนไม่งั้นพี่ต้องรับผิดชอบนะ คนค้ำก็บอกอ๋อได้ข่าวว่านายหยองก็เอารถเนี่ยไปตีใช้หนี้พี่สาวไปแล้ว ไปตีใช้หนี้พี่สาวไปแล้ว แล้วรถตัวนี้ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ นะจะให้ติดตามรถเอาคืนนายหยองก็บ่ายเบียง หายไม่ได้หาไม่เจอหนักๆเขาบอกไม่รู้อยู่ไหนแล้วรถนะ <laughs> อ้าวนายหยองพูดอย่างนี้เยี่ยงนี้ได้อย่างไรอย่างไร นะอย่างนี้ผมดำเนินคดีนะพี่หยองนะมันเข้าข่ายยักยอกทรัพย์แล้วเนี่ย พี่เอารถไปคนอื่นอ้างนู่นอ้างนี่เนี่ย อ้าวอย่างนั้นผมแจ้งความ นะทางบริษัทก็เลยมอบอำนาจ นะสำนักงานทนายความไปแจ้งความ ว่านายหยองมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ที่เจ้าซื้อเอาไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ นะ นายหยองก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ยักยอกทรัพย์ นะก็มีการสืบพยานกันไป นายหยองเนี่ยนะบริษัทก็ให้การอย่างตะกี้เนี่ยเพราะไอ้ตะกี้เนี่ยคือคำฟ้องของไฟแนนซ์เขา ว่ามาทวงรถคืนนายหยองก็บอกรถไม่อยู่อยู่ก็พี่สาวไปตีใช้หนี้ให้ถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานก็ไม่ถ่ายบอกถ่ายไม่ได้ถามคนค้ำก็ตอบตรงกัน ว่าเห็นว่านายหยองก็ไปตีใช้หนี้พี่สาวแล้วแต่ตอนนี้รถไม่รู้อยู่ไหนผมก็ไม่รู้ บริษัทก็ฟ้องมาแบบนี้ว่านี่เป็นการยักยอกทรัพย์ นะแต่เวลาสืบพยานเนี่ยนายหยองก็สืบว่า รถยังอยู่ นะไม่ได้ตีใช้หนี้อ่าแล้วเอาไปทำไหนอะรถเนี่ยอ๋อ รถกระบะเนี่ยฉันส่งไม่ไหว ก็เลยไปให้น้องสาวส่งต่อเพราะน้องสาวมันบอกมันส่งไหวอยากได้ต่อ นะก็เลยให้น้องสาวเนี่ยครอบครองรถ แล้วก็ส่งต่อเอง ในนามในหยอง ปรากฏว่าน้องสาวก็ส่งไม่ไหว <laughs> ตาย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  แล้วทำไงล่ะผมก็เลยเอารถคันนี้ไปให้เพื่อนนายหยองเนี่ยนะน้องสาวเอาไปส่งต่อก็ส่งไม่ไหวผมก็เลยเอารถคันนี้ไปให้เพื่อน เพื่อนของผมเนี่ยนะเพื่อนนายหยองเนี่ยเอาไปส่งต่อเหมือนกัน มันบอกเดี๋ยวจะส่งต่อให้ ในนามชื่อของนายหยองเพราะไม่ได้ไปเปลี่ยนคู่สัญญาไม่ได้บอกบริษัท แล้วไงล่ะ แล้วตอนนี้เพื่อนผมมันหายไปแล้ว <laughs> ไม่รู้มันอยู่ไหนหาทั้งรถทั้งคน ผมยักยอกที่ไหนแล้ว รถมันอยู่ที่เพื่อนผมแล้วมันเพื่อนผมมันเอาไป ถ้าจะผิดจะไปแจ้งจับไอ้เพื่อนผมนู่นนะนายหยองก็ให้การต่อสู้แบบนี้นะครับแล้วก็ให้การด้วยว่าคดีนี้เนี่ย นะการมอบอำนาจฟ้องคดีก็ไม่ชอบ ทำไมล่ะก็ดูสิใบมอบอำนาจติดอากรสแตมก็ไม่ครบ <laughs> คุณมอบอำนาจมาเนี่ยมันติดอากรสแตมครบที่ไหนล่ะ อากรสแตมมันต้องติดไอ้ใบมอบอำนาจมันต้องติดอากรสแตมติดก็ติดไม่ครบเพราะนั้นมอบอำนาจไม่ชอบก็ไม่มีอำนาจฟ้องให้ศาลยกฟ้อง นั่น แล้วอัยการฟ้องมาเนี่ยนะ ก็เคลือบคลุม ผมในหยองผู้เป็นจำเลยเนี่ยอ่านแล้วงงงงงงง นะไม่เข้าใจ นะหลงข้อต่อสู้ เพราะเวลาอัยการฟ้องเนี่ยไม่ได้ฟ้องว่าผมเบียดบังยังไง นะที่มาฟ้องว่าผมอะเอารถกระบะเข้าซื้อมาแล้วเบียดบังเป็นของตนเนี่ยนะ ตามกฎหมายมาตราสามสองเนี่ยก็ไม่เห็นบรรยายฟ้องว่าผมเบียดบังแบบไหน เอาไปให้ใครเอาไปจำนำหรือเอาไปขายใครก็ไม่ได้บรรยายฟ้องมาผมก็หลงข้อต่อสู้สิสู้ไม่ถูก นะวันนั้นฟ้องเนี่ยเป็นฟ้องเคลือบคลุม <laughs> โอ้นายหยองนี่เล่นเยอะเลยนะทุกข้อทุกประเด็น ทนายหยองไม่ใช่ละทนายบอก <laughs> แต่ไม่ใช่ทนายแดงนะ นะเอาเล่นข้อกฎหมายตัดอำนาจฟ้อง นอกจากนี้ยังบอกว่าฟ้องเคลือบคลุม นะฟ้องไม่รู้เรื่องฟ้องแล้วงง นะไม่เชียดแจ้ง ยังยังไม่พอมีอะไรอีกนะหยองหยองบอกนอกจากนี้ก็จะศาลที่เคารพ ในขณะที่ไปแจ้งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีก็หายักยอกและการส่งฟ้องนั้น โจทก์ตัวไฟแนนซ์เนี่ยนะ ผู้เสียหายเนี่ย ยังไปฟ้องคดีนี้เป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภค นะไปฟ้องเป็นคดีแพ่ง ว่าผมมาปิดสัญญาเช่าซื้อขาดส่งสามงวดติดขอให้ผมเนี่ยคือรถในสภาพเรียบร้อยคืนไม่ได้ใช้ราคาเป็นคดีแพ่ง นะแล้วถ้าเกิดผมแพ้คดีในคดีแพ่งเพราะขาดส่งเนี่ยบริษัทก็จะได้รถคืนถ้าผมไม่มีรถคืนบริษัทก็ต้องให้ชดใช้ราคายึดที่ดินยึดบ้านผมใช้ ขายทอดตลาดใช้ราคารถอยู่แล้ว อันนี้มันการเอาเปรียบกันหรือเปล่าเนี่ยแพงก็เอา เอารถคืนก็จะเอาเอาถ้าเอารถไม่ได้คืนไม่ได้ก็จะยึดที่ยึดบ้านผมนะขายทอดตลาดชดใช้เงินแล้วยังไม่พอจะเอาผมเข้าคุกอีกสองเด้งเลยเหรออันเนี้ยผมเห็นว่าคดีอาญาเนี่ยระงับไปแล้ว การที่บริษัทไฟแนนซ์เนี่ยไปฟ้องเป็นคดีแพ่งเท่ากับเป็นการยอมความโดยชอบด้วยกฎหมายคุณไม่ติดใจคดีอาญาแล้ว นะที่จะดำเนินคดีอาญาต่อไปเพราะคุณจะเล่นทางแพ่งเอารถคืนคือไม่ได้ใช้ราคายึดทรัพย์ผมเพราะนั้นคดีอาญาระงับตามปยิปวิอาญามาตราสามสิบเก้าวงเล็บสองเนี่ยผมเคยฟังอาจารย์เดชาบอกมาว่าคดีเนี่ยมันยักยอกทรัพย์ยอมความได้คดีระงับโดยสามกรณีคือถอนคำร้องทุกข์ถอนฟ้องและยอมความโดยชอบด้วยกฎหมายอีเนี่ยมันเข้าแล้วเนี่ยนะคุณไม่เอาแพ่งแล้วคุณไม่เอาอาญาแล้วคุณไปเลือกทางแพ่ง จะเอามาเอาสองทางไม่ได้หรอก จะให้คนเช่าซื้อติดคุกด้วยใช้ราคาด้วยไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขาสู้ออกมาแต่ไม่ได้เขียนแบบนี้นะคุณยายอันนี้ผมพูดภาษาให้เข้าใจ เวลาบรรยายในคำฟ้องหรือในคำให้การไม่ได้เขียนก็ประมาณนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ก็แบบนี้ทำนองนี้นะครับ อ่าแล้วสู้อะไรอีกยังไม่พอนะบอกว่าคดีระงับไปแล้วเนี่ยยังมาฟ้องว่ายังสู้ว่า กรณีนี้ไม่ใช่ องค์ประกอบความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยักยอกทรัพย์ เพราะผมไม่ได้เอารถยนต์ที่เช่าซื้อมาไปจำนำ นะ ผมไม่ได้เอาไปจำนำใคร ไม่ได้เบียดบังเป็นของใครรถยังอยู่ นะผมแค่ไปให้น้องสาวส่งต่อ นะแล้วไอ้น้องสาวมันส่งไม่ไหว ก็เลยไปให้เพื่อนส่งต่อ ไม่ได้เบียดบังเป็นของตน นะแล้วบริษัทก็ยังไม่ได้เสียหายรถยังอยู่อยู่กับเพื่อนเพื่อนมันยังส่งต่ออยู่ถ้าเพื่อนไม่ส่งต่อก็ไปเอารถมาคืนนะเต้ <laughs> ก็เอารถคืนบริษัทไปตี มาฟ้องยักยอกได้ไงอ่ะผมไม่ได้เบียดบังเป็นของตนนะ บริษัทก็ยังได้ค่าค่างวดอยู่นะแต่เมื่อไม่ส่งก็งวดก็ฟ้องเอารถคืนไงก็คุณก็ฟ้องแล้วไงนะคดีแพ่งเนี่ยฟ้องเอารถคืนไงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ยักยอกทรัพย์ คดีแพ่งก็ฟ้องอยู่เดี๋ยวผมแพ้คดีผมก็ต้องคืนรถคือมาได้ใช่ราคานะเพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่องค์ประกอบความผิดข้อหายักยอกโอ้สู้ทุกแง่ทุกดอกทุกประเด็น น่าจะรอดคุกไหมเนี่ยท่านผู้ฟัง <laughs> โอ้ยไม่ใช่ ผมกดเอฟเฟกต์ผิด <laughs> มันมาจะแท้ฉันแท้ทำไมเนาะอ่าคุณว่าคุณมาคุณยายสิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีผมจะพูดได้จบทุกประเด็นมาเนี่ย ปรากฏว่าคดีนี้ก็สืบพยานอย่างที่ผมว่า นะ ศาลชั้นต้นพิจารณาหลักฐานแล้ว นะครับท่านก็มีคำพิพากษาว่านายหยอง มีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยห้าสิบสอง นะสามารถสอนก็เขียนว่าไงล่ะคุณยายผมจะอ่านให้ฟัง ผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่นหรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่สามโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อหานี้ยอมความได้ไหมล่ะคุณยายรู้เปล่า อยากจะรู้ไม่ยอมความได้หรือไม่ได้ดูตัวบทครับว่าเขาเขียนไว้ไหมว่ายอมความได้มีฮะ สามห้าหกประมวลกฎหมายยาบอกความผิดในหมวดนี้ยอมความได้ นะ ศาลชั้นต้นบอกผิดนายหยองผิดยักยอก เพราะนั้นให้นายหยองเนี่ยคืนรถกระบะ ในสภาพเรียบร้อย หากคืนไม่ได้ใช้ราคาทรัพย์ ถ้าไม่ใช้ก็ยึดทรัพย์ขายทอดตลาดชดใช้นะครับ แล้วก็ จำคุกนายหยองก็หายักยอกเนี่ยสองปี ไม่รอการลงโทษ ส่วนเงินที่จะต้องชดใช้ก็ แปดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท นายหยองติดคุกสองปีที่คุณยาย นะสู้จะเต็มที่เลยทุกแง่ทุกดอกติดคุกสองปีไม่รอการลงโทษนะครับ แน่นอนฮะ สู้ขนาดนี้ก็ต้องอุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้น ว่าข้อต่อสู้ทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้ายื่นไปเนี่ยอำนาจฟ้องก็ไม่มีนะอากรสแตมก็ติดไม่ครบ ฟ้องก็เคลือบคลุมนะไม่ชัดแจ้งว่าเบียดบังยังไง แล้วประเด็นยักยอกหรือไม่มันก็ไม่ได้ยักยอกนะครับ ก็เลยอุทธรณ์ อุทธรณ์ไปแล้วศาลอุทธรณ์พิจารณาหลักฐานแล้วท่านก็มีคำพิพากษายืน พิพากษายืนก็ตัดสินเหมือนศาลชั้นต้นติดคุกสองปี นะแล้วก็ให้คืนรถคืนมาได้ใช้ราคา แปดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท คุณปรุงคุณป้าครับโดยหลักกฎหมายเนี่ยนะ ถ้าศาลชั้นต้นจำคุกสองปี อุทธรณ์แล้วศาลอุทธรณ์ก็ยืนติดคุกสองปีเหมือนกันเนี่ย โดยข้อกฎหมายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ถือว่า ต้องห้ามฎีกา ในข้อเท็จจริง ถ้าจะฎีกาได้ในข้อเท็จจริงต้องได้รับอนุญาตจากท่านผู้พิพากษาที่ได้นั่งพิจารณา ทั้งในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ นะ แต่ถ้าปัญหาข้อกฎหมายล่ะฎีกาได้แต่ถ้าเป็นปัญหาข้อเท็จจริงนี่ ฎีกาไม่ได้แล้วต้องห้าม คดีนี้ต้องห้าม ฎีกาในข้อเท็จจริง แต่ทนายของนายหยองนะครับก็ได้ยื่น คำร้องขออนุญาตฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง นะก็เอาอ้างไปว่าอย่างไรมีประเด็นอะไรที่จะต่อสู้ในชั้นฎีกา นะปรากฏว่าท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่งในศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเซ็นอนุญาตให้ คือท่านใดท่านหนึ่งเซ็นก็โอเคละฎีกาได้เรื่องนี้เลยขึ้นสู่ศาลฎีกา นะทำให้เราได้มาศึกษากันได้ เพราะถ้าฎีกาไม่ได้จบตั้งแต่ชั้นอุทธรณ์ถึงที่สุดเราก็จะไม่เห็นตัวอย่างนี้ <laughs> ไม่เห็นตัวอย่างนี้มันทันฎีกาแล้วนะ มา แนวศาลฎีกาว่าอย่างไรนะครับประเด็นแรกเรื่องการมอบอำนาจ เวลาบริษัทไฟแนนซ์เขาฟ้องคดีเนี่ย ใครที่เคยถูกฟ้องอะนะไม่ว่าจะบัตรเครดิตสัญญาเช่าซื้อเนี่ยหนาปุ๊บเลยนะคำฟ้องเนี่ย ไอ้คำฟ้องไม่เท่าไหร่ละแต่เอกสารประกอบคำฟ้องเยอะมาก เพราะมันต้องมีหนังสือบริคณห์สนธิการมอบอำนาจเยอะแยะไปหมดอำนาจของกรรมการต้องใส่มาหมดเลย นะวัตถุประสงค์ของบริษัทว่าอย่างไรอย่างนั้นฟ้องไม่ได้หนาตับเลย และหนึ่งในนั้นเอกสารสำคัญคือใบมอบอำนาจให้กับสำนักงานทนายความมาฟ้องคดีเรานี่แหละ ทนายของนายหยองก็ดูละเอียดเฮ้ย ไอ้มอบอำนาจเนี่ยใบมอบอำนาจที่มายื่นฟ้องอยู่ในสำนวนเนี่ยติดอากรสแตมไม่ครบแฮะ ติดอากรแต่ไม่ครบมันก็เป็นการมอบอำนาจไม่ชอบสิ คุณไม่เสียภาษีอ่ะนะเสียภาษีไม่ครบ ตามประมวลรัษฎากรมาตราหนึ่งร้อยสิบแปด มันก็มีประเด็นว่าไอ้ตามประมวลรัษฎากรเนี่ย การมอบอำนาจต้องติดอากรสแตม ถ้าไม่ติดอากรสแตมเนี่ยกฎหมายประมวลรัษฎากรบอกว่าก็ไม่สามารถไปอ้างเป็นพยานหลักฐานได้ นะทนายของนายหยองก็เล่าประเด็นนี้มาเนี่ย คุณไม่ติดอากรคุณติดอากรสแตมแต่คุณติดไม่ครบคุณจะมาเอาอำนาจมาเป็นพยานหลักฐานในการฟ้องคดีไม่ได้ ศาลฎีกาแต่การวินิจฉัยว่าจริงอยู่คดีนี้ติดอากรสแตมไม่ครบจริงๆอย่างที่ฎีกามาเลย ถูกต้อง แต่ช้าก่อน ประมวลรัษฎากรมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ย กำหนดให้ตราสารที่ไม่ได้ปิดอากรสแตมป์บริบูรณ์จะใช้ต้นฉบับคู่ฉบับคู่ฉีกหรือส่วนของตราสารเป็นพยานหลักฐานไม่ได้นั้นศาลฎีกาบอกว่าใช้เฉพาะคดีแพ่งเท่านั้น ส่วนในคดีอาญาไม่มีบทบัญญัติใดห้ามไม่ให้นำตราสารดังกล่าวมารับฟังเป็นพยานหลักฐานด้วย ฎีกากรณีของนายหยองฟังไม่ขึ้น นะนี่ก็ได้ได้หลักกฎแนวกฎหมายแล้วว่าการที่ติดอากรสแตมป์ไม่ครบในใบมอบอำนาจให้มาฟ้องคดีนั้นเนี่ย ไอตัวประมวลรัษฎากรหนึ่งหนึ่งแปดนั้นมันใช้เฉพาะคดีแพ่ง นะมอบอำนาจในคดีแพ่งเนี่ยรับฟังไม่ได้ แต่นี่มอบอำนาจมาฟ้องคดีอาญา รับฟังได้ เหตุที่รับฟังได้เพราะไม่ได้มีกฎหมายบัญญัติห้ามเอาไว้โดยตรง ว่ารับฟังไม่ได้ ข้อนี้ นายหยองก็แพ้ไป เขาก็ฟ้องได้ ส่วนคดีอาญาระงับไปแล้วหรือยัง เพราะบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยไปฟ้องเป็นคดีแพ่งแล้วเรียกรถคืนคืนไม่ได้ใช้ราคาแล้วถ้าไม่ใช้ราคาก็จะยึดที่ยึดบ้านได้ มันเป็นคดีอาญาระงับตามปวิอาญาสามเก้าวงเล็บสองไหมเป็นการยอมความโดยชอบเป็นการถอนคำร้องทุกข์เป็นการถอนฟ้องไหม นะเมื่อไปฟ้องแพ่งแล้วเนี่ยคุณได้ทางนู้นแล้วแล้วคุณจะมาเอาผู้ให้เช่าซื้อติดคุกอีกทางหนึ่งเล่นสองเด้งเนี่ยได้ไหม ศาลฎีกาบอกว่าการที่ผู้เสียหายฟ้องจำเลยในคดีแพ่งมิได้เป็นการถอนคำร้องทุกข์หรือถอนฟ้องหรือยอมความกันโดยชอบด้วยกฎหมายดังนั้นสิทธินำคดียาฟ้องจึงไม่ระงับ ฟ้องได้ไม่ระงับ อ้าวแพ้สองประเด็นเรื่องในหยอง <laughs> ประเด็นที่สาม เคลือบคลุมไหม อัยการร่างฟ้องมาเนี่ยนะ บอกแต่ว่า บอกแต่ว่าเบียดบังทรัพย์เป็นของตนเรียกว่าหลอกตัวบทมาใส่ว่างั้นเถอะคำฟ้องเอาง่ายๆเอาตัวบทมาใส่ที่อ่านไปสักครู่เนี่ยเป็นฟ้องเคลือบคลุมไหม ไม่ได้บรรยายฟ้องว่าเบียดบังด้วยวิธีการใดอย่างไร นะครับศาลฎีกาท่านก็บอกว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยนะ โจทก์เนี่ย ไม่จำต้องบรรยายว่าในหยองก็ทำการเบียดบังยักยอกรถยนต์ไปอย่างไร เรื่องดังกล่าวเป็นเพียงรายละเอียดที่โจทก์สามารถนำสืบได้ในชั้นพิจารณา ฟ้องของโจทก์จึงไม่เคลือบคลุม ฎีกาฟังไม่ขึ้นอีกแล้ว นะก็บอกรายละเอียดว่าเบียดบังด้วยวิธีการใดเอาไปตีใช้หนี้พี่สาวหรืออย่างไรเนี่ยเขาไม่ต้องบรรยายมาในคำฟ้อง แต่นำสืบในชั้นพิจารณาได้ ฟ้องไม่เคลือบคลุม ถึงตรงนี้นายหยองก็ใกล้คุกแล้วล่ะ เพราะสามประเด็นนี้ฟังไม่ได้สักประเด็น ประเด็นสุดท้าย ว่า พฤติการของนายหยองเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบความผิดยักยอกทรัพย์ไหม นะเพราะไอ้ยักยอกทรัพย์เนี่ยองค์ประกอบของมันเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เอาทรัพย์ไป นะไปเป็นประโยชน์ เอาไปจำนำ หรือไปเอาไปเป็นของผู้อื่นก็ตามเนี่ยนะครับ แล้วก็เบียดบังเอาเป็นของตนเนี่ย โดยทุจริตนะครับ มันเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ นะ คือครอบครองก็คือโดยอาศัยสัญญาเช่าซื้อ คุณก็ได้ครอบครองของไฟแนนซ์ นะ แล้วคุณก็เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเนี่ยเป็นของตัวเอง หรือบุคคลอื่นก็คือไปให้พี่สาวหรือไปให้เพื่อนอย่างที่คุณอ้าง มันก็เข้าองค์ประกอบความผิดมาเล่านะแต่ยังบอกผมไม่ได้เข้าองค์ประกอบความผิด เพราะคำว่าเบียดบังเนี่ยนะผมไม่ได้เบียดบัง ผมไม่ได้เอารถไปขายใคร ผมไม่ได้เอารถกระบะไปจำนำกับใคร ผมเอารถไปให้น้องสาวส่งต่อรถยังอยู่บริษัทไม่ได้เสียหายอะไร เพียงแต่ว่าน้องสาวมันส่งไม่ไหว <laughs> มันส่งไม่ไหวผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอารถกระบะไปให้เพื่อนส่งต่อ บริษัทก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนบริษัทบริษัทก็ได้เงินค่างวดจากเพื่อนผม แต่อีตอนเนี้ยไอ้เพื่อนผมไม่รู้มันหายไปไหนอะเจ๊ <laughs> แล้วมันก็ไม่ส่ง เพราะนั้นเจตนาของผมเนี่ยความผิดทางอาญาเนี่ยมันต้องมีเจตนาแต่แรกว่าจะเบียดบังเอาเป็นของเพื่อน แต่นี่ผมไม่มีเจตนาเบียดบังแต่แรกแต่มันเป็นความผิดของเพื่อนผมมันบอกมันจะไปส่งต่อแล้วมันไม่ส่งมันส่งไม่ไหวแล้วรถมันหายไปเนี่ย มันไม่มีเจตนาจะเบียดบังแต่แรกเพราะนั้นจึงขาดองค์ประกอบความผิดฐานยักยอกทรัพย์ อ่าน่าสนใจนะครับปรากฏว่าศาลฎีกาท่านก็บอกว่าไอ้ข้อเท็จจริงคดีนี้เนี่ยนะ ฝ่ายโจทก์เนี่ยคือฝ่ายบริษัทไฟแนนซ์เขาก็มีพยานมานำสืบ ว่าเขาเนี่ยนายหยองเนี่ยเช่าซื้อรถจ่ายไปสองงวดเอง ไอ้ที่เหลือเนี่ยจ่ายไปเช็คสามครั้งแต่ก็เด้ง ธนาคารปฏิเสธจ่ายตังค์ พอส่งเจ้าหน้าที่ของบริษัทไปติดตามทวงถามนายหยองก็บอกว่ารถไม่อยู่แล้วไปตีใช้หนี้พี่สาวแล้ว นะ แล้วทางบริษัทก็บอกว่าเอาอย่างนั้นก็ขอรูปถ่ายรถหน่อยซิมาอยู่กับพี่สาวว่าจริงหรือเปล่าว่ารถยังอยู่นายหยองก็ไม่ได้ถ่ายให้ อ่าบิดอ่าเรียกว่าออแอออแอปิดปัดไปปัดมาไม่ได้รูปถ่ายมาสักที ทางบริษัทก็อุตส่าห์ไปติดตามคนค้ำประกัน ว่ารถอยู่ไหนอ่ะคนค้ำรู้ไหมเนี่ยไปค้ำประกันในหยองไว้เนี่ย ในหยองคนค้ำประกันก็ให้การเจือสมตรงกับนายหยองว่าเห็นนายหยองก็ว่าเอาไปตีใช้หนี้พี่สาวแล้ว นะเพราะนั้นพยานสองปากเนี่ยให้การตรงกันเจือสมกันตรงกันว่านายหยองเนี่ยเอารถกระบะไปตีใช้หนี้พี่สาวไปแล้ว นะครับส่วนนายหยองเนี่ยเวลาให้การปฏิเสธไม่ใช่แบบนั้น ผมเนี่ยเอารถไปให้น้องสาวส่งต่อ แล้วน้องสาวมันส่งไม่ไหวเลยไปให้เพื่อนส่งต่อ ศาลฎีกาบอกการที่นายหยองไม่ให้การแบบนี้เนี่ย นายหยองไม่มีพยานหลักฐานอื่น มายืนยัน นายหยองพูดอยู่คนเดียว <laughs> เบิกความอยู่คนเดียวว่ารถไปน้องสาวส่งต่อเอาในน้องสาวส่งไม่ไหวก็ไปให้เพื่อนส่งต่อ คุณพูดอยู่คนเดียว กล่าวอ้างลอยลอย นะไม่มีพยานหลักฐานอื่นมาสนับสนุนว่าคุณเอาไปให้เพื่อนส่งต่อให้น้องส่งต่อศาลจึงบอกว่าเป็นการกล่าวอ้างอย่างเลื่อนลอย ไม่มีน้ำหนักพยานหลักฐานหักล้างพยานโจทก์ได้ นะจึงฟังว่าเอารถไปตีใช้หนี้เบียดบังเป็นของผู้อื่น <laughs> มีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ นะครับ คราวนี้พอมีความผิดแล้วเนี่ย นายหยองก็เขียนมาด้วยวัฒนาในหยองก็เขียนขอความเมตตาด้วย ว่าก็ผมนั้นเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง นะแต่ศาลจะฟังว่าเป็นความผิดก็ขอความเมตตาเนื่องจากตัวเองจะต้องเลี้ยงดูบุคคลในครอบครัวจะเดือดร้อนถ้าติดคุกสองปีเนี่ยนะขอให้รอการลงโทษ ประเด็นนี้ศาลท่านก็บอกว่า สมควรจะรอลงโทษนายหยองหรือไม่ศาลฎีกาเห็นว่าหลังเกิดเหตุนายหยองเนี่ยไม่ได้พยายามบรรเทาความเสียหายแก่ผู้เสียหายทั้งนายหยองให้การปฏิเสธต่อสู้คดีมาโดยตลอดแสดงให้เห็นว่านายหยองไม่สำนึกผิดในการกระทำความผิดของตนแม้นายหยองมีภาระต้องอุปการะเลี้ยงดูบุคคลในครอบครัวดังที่นายหยองยกอ้างในฎีกาก็ไม่ใช่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะลงโทษจำเลยสถานเบาหรือรอการลงโทษจำคุกให้แก่นายหยองฎีกาของนายหยองข้อนี้ก็ฟังไม่ขึ้นเช่นกันพิพากษายืนจำคุกนายหยองสองปี สรุปแล้วนายหยองติดคุก <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าสู้แบบ สุดๆนะเลยติดคุกเลยไม่รอการลงโทษทั้งทั้งคดีเนี่ยมันยอมความได้ นะไม่ใช่อาญาแผ่นดินนะคุยกันดีๆผมว่าไม่ติดคุกหรอกเพราะคดีแพ่งก็ถูกฟ้อง นะยังไง ยังไง ไฟนั้นก็ได้จากคดีแพ่งอยู่แล้วล่ะนะ ไม่ส่งค่างวดเนี่ย แล้วมาเอาติดคุกสองเด้งเลย <laughs> สรุปแล้วได้หยองติดคุกนะครับท่านผู้ฟังลุงป้านะอาสองปีไม่รอและในคดีแพ่งก็โดนอีกนะคือรถใช้ราคาถ้าเพื่อมันไม่เอารถมาคืนก็โดนให้ใช้ราคาใช้ราคาไม่ได้แปดแสนก็โดนยึดบ้านยึดที่ถ้ามีนะถ้ามี <laughs> สรุปแล้วในหยองติดคุก นะรถก็ไม่ได้ใช้นะตังก็จ่ายครบนะตังคือรถไม่ได้ใช้ตังค่าเช่าซื้อก็ต้องจ่ายครบ แล้วติดคุกต่างหาก เพราะนั้นคดีนี้ก็จงเป็นบทเรียน กับ ลุงป้าอาพี่น้องทั้งหลายที่ฟังรายการนี้อยู่ <laughs> ไปเช่าซื้อรถเขาส่งไม่ไหวก็คืนเขาไปนะอย่าไปใครเขาส่งต่ออย่าไป ไปจำนำนะจะติดคุกเอานะครับ อย่างคดีนี้นี่เป็นต้นอย่าคิดว่าจะรอนะแม้ว่าจะเป็นคดียักยอกยอมความได้ก็ตาม เพราะพฤติการไม่สำนึกผิดนั่นเอง นะสู้เต็มเหนียวอุ้ยสิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเวลาหมดหมดเวลาจากลากันก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอันชีวิตของเราทั้งสั้นนักต้องรู้จักทำประโยชน์ก่อนจะสายทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์หลังความตายมีความหมายคงอยู่ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมอาจารย์เดชาอนุสิทธิกุลจากลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ท่านชยาบอกว่า สู้ติดแน่แพ้ติดนายขอบพระคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามกันนะผมไปแล้วหมดเวลาแล้ว <laughs> สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ